สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปอยู่นี้นะครับผม ยังไงฝากคนละไลค์ กดคนละไลค์ให้ผมหน่อยนะครับผม กดติดตามเนาะ กดไลค์ กดแชร์นะครับผม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม เพื่อคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้รับชมก่อนเพื่อนนะ วันนี้ผมจะพาไปชมกุหลาบพวงชมพูสองกอใหญ่กำลังออกดอกนะครับผม เดี๋ยวพาขึ้นปีนบันไดขึ้นไปชมเลย กำลังออกดอกสวยครับ ดอกหอมครับผม กุหลาบพวงชมพู งานกอที่ผมเอามาเกาะไว้ในที่คลิปก่อนๆที่เห็นนี่ครับ ดอกหอม ขึ้นมาบนหลังคาบ้านฮะ ยามพลบค่ำนะฮะ พามาชมกุหลาบพวงชมพูเนาะ เนี่ยครับ เป็นกอ กอสวยครับ กำลังออกดอก ออกดอกเป็นช่อเป็นพวงเลยนะ งานกอแบบนี้เราก็มีขายนะครับ เอาไปเกาะติดต้นไม้แบบนี้ได้เลยนะ เห็นไหมฮะ งานติดต้นไม้มันก็จะสวย กุหลาบพวงชมพูแบบนี้เรามีขายนะครับผม ขายเป็นกิโลนะ กิโลละ 800 บาทเราก็มีครับผม 3 กิโล 2,000 ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะ โทรมาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 0959418988 นะครับ สำหรับกุหลาบพวงชมพู งานกอแบบนี้เราก็มีขายนะ นี่ครับ พามาชมดอก ข้างบนเกาะต้นไม้ใหญ่ นี่แบบนี้สวยเลยนะ หรือเข้าไปทักที่เพจบาบูสินค้าเกษตรได้เลยนะครับผม เพจขายกล้วยไม้หลัก เวลาเขาออกดอกเขาก็จะออกเยอะครับผม เพราะงานกอใหญ่ แต่ปีนี้เขาแบบเปลี่ยนที่อยู่เนาะ เหมือนเขาเปลี่ยนที่อยู่ใหม่แหละ เขาก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ปีหน้าน่าจะดอกอลังการกว่านี้ครับ เนี่ย ดูเลย ทุกอันมีช่อดอกหมดเลย อันนี้กอใหญ่ อลังการมากนะครับ สำหรับกุหลาบพวงชมพู ใครสนใจนะครับผม มีจำหน่ายนะ เป็นกิโล กิโลละ 800 นะครับผม ส่งฟรี 3 กิโล 3 กิโล 2,000 ส่งฟรี เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม ให้ไปเลยนะครับผม 6 กิโล 3,000 ส่งฟรี เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม โทรมาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 นะครับ 0959418988 เรามีจัดจำหน่ายกล้วยไม้ป่าทุกชนิดนะครับผม ที่เพจบาบูสินค้าเกษตรนะ หรือที่ช่อง Pos A Channel ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ของท่านไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราโทรกลับนะสำหรับใครที่สนใจ <coughs> งานกอใหญ่เขาก็จะสวยครับผมแล้วก็เลือดรากก็จะเริ่มเดินติดละ แบบนี้เลยสวยครับ สวยสะใจคุ้มออกดอกนะ โทรมาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 ครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่อง Pos A Channel นะ กราบขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ ลาไปกับบรรยากาศยามเย็นพบค่ำค่ะ บ้านไร่ปลายนากับ กุหลาบพวงชมพูสวย นะ สวัสดีครับ